ผมว่าหลายคนน่าจะเคยได้ยินรุ่นใหญ่พูดกันเสมอนะครับว่าเวลายิงปืนเนี่ยให้ยิงแบบไม่ใส่ที่ป้องกันหูเผื่อเกิดเหตุต้องใช้ปืนจริงๆเนี่ยไม่มีใครเขาใส่หูฟังกันก่อนยิงหรอกและจะได้ชินกับเสียงปืนด้วย ตอนนี้ก็ปี สองพันยี่สิบห้า แล้วไม่รู้ว่าชุดความคิดแบบนี้ยังมีอยู่อีกไหม แต่ผมไม่ได้มาบอกนะครับว่าความคิดแบบนั้นมันผิดเสมอไป เหรียญย่อมมีสองด้านมีสว่างก็มีมืดมีขาวก็มีดำแต่ก็ยังมีเทาอยู่ตรงกลาง ดังนั้นแล้วใครสะดวกแบบไหนก็แล้วแต่เขาดีกว่าครับดีหรือไม่ดีเราตัดสินใจเองครับ
ทำไปทำอะไรทำเพื่ออะไร
แต่ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าหูเราถ้ามันพังอ่ะมันซ่อมไม่ได้อย่างน้อยที่อุดหูอันละยี่สิบบาทก็ยังดีซื้อมาใช้นะครับ เข้าเรื่องแบบไม่ต้องลีลาเลยแล้วกันพอดีผมเพิ่งได้ ARC IMPAX Pro มาลองใช้งานแน่นอนว่ามันไม่ได้อันละยี่สิบบาทแต่ราคาก็ไม่ได้แพงแล้วก็ไม่ถูกจนเกินไปถามว่ามันดียังไงเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังครับ ปกติแล้วเวลาเราไปสนามยิงปืนเรามักจะเห็นอุปกรณ์ป้องกันหูอยู่สองแบบหลักๆก็คือ Earmuff และ Ear Plug ซึ่งผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบ Earmuff นะครับเพราะว่ารู้สึกอึดอัดเวลาสวมใส่ คือมันจะบีบแว่นตาและก็เวลาเหงื่อออกเนี่ยมันจะรู้สึกเหนอะหนะไม่ค่อยสบายตัวอีกเหตุผลหนึ่งก็คือมันใหญ่เทอะทะเวลายิงปืนยาวเนี่ยบางทีมันก็ติดพานท้ายเวลาประทับปืน หรือบางทีวิ่งวิ่งเนี่ยแล้วแบบถ้าเราปรับไม่พอดี earmuff ก็อาจจะบินไปได้ครับ ส่วน earplug เนี่ยเชื่อว่ามีขายแทบทุกสนาม ผมว่ามันก็ใช้ง่ายแล้วก็สะดวกดีแต่ข้อเสียของมันคือใส่นานๆอาจจะทำให้รู้สึกเจ็บหูได้แล้วก็อาจจะรู้สึกหูอื้อเพราะเราต้องยัด earplug เนี่ยเข้าไปในหูเราแล้วก็ทำให้ประสิทธิภาพในการฟังเสียงรอบตัวเนี่ยลดลงไปด้วย เวลามีคนมาคุยอะไรกับเราหรือนายสนามสั่งให้หยุดยิงเราก็อาจจะได้ยินไม่ชัดก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายกับคนรอบข้างได้
What? What country you from? What? What? What ain't no country I ever heard of? They speak English and what? What? English, motherfucker, do you speak it?
ARC IMPAX Pro เลยมาช่วยตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบการยิงปืนทั้งคนที่ยิงเล่นยิงแม่นยำหรือยิงในเชิง Tactical ยิงเป็นกีฬาใช้ได้หมดเพราะเป็นที่อุดหู custom มาเพื่อเราโดยเฉพาะ ถ้าใครอยู่ในวงการดนตรีหรือ Sound Engineer หรือคนที่ชอบเล่นหูฟังก็น่าจะได้ยินแบรนด์ ARC เป็นอย่างดีเพราะว่าเขาเป็นแบรนด์ custom หูฟังเบอร์ต้นๆของไทยเลยก็ว่าได้ โดยเราต้องเข้าไปพิมพ์หูก่อนเพื่อให้ที่อุดหูเนี่ยสามารถเข้ากับสรีระของช่องหูเราได้พอดิบพอดีแล้วก็ทำให้ประสิทธิภาพในการกันเสียงเนี่ยทำได้ดีขึ้น แล้วก็สามารถสวมใส่ได้อย่างสบายนั่นเอง ซึ่งตัวที่อุดหูเราสามารถ custom สีหรือลวดลายได้ตามที่เราชอบจะใส่ภาพใส่ตัวหนังสือทำได้หมดเลยแต่ก็จะ add on ตามแบบราคาที่เรากดเพิ่มนะครับยังไงก็ลองกดเข้าไปเล่นกันได้ครับ ส่วนของผมเลือกเป็นลาย Black Abalone มันจะสีดำๆเขียวๆคล้ายกับเปลือกหอยมันก็ดูเรียบๆไม่เตะตาดีครับคนที่ไม่รู้จักอุปกรณ์ชิ้นนี้มองไกลๆก็อาจจะนึกว่าใส่หูฟัง in-ear ทั่วไปครับ แล้วถ้าถามว่ามันแตกต่างกับ earplug ยังไง ก็คือตัวนี้มันจะมีฟิลเตอร์กันเสียงที่สามารถตัดเสียงดังได้โดยอัตโนมัติ ตามสเปคคือสามารถตัดเสียงที่ดังมากกว่า หนึ่งร้อยสิบ เดซิเบลขึ้นไป โดยลดเสียงได้มากสุดถึงประมาณ สามสิบสาม เดซิเบล โดยไม่มีวงจรไฟฟ้า ไม่ต้องพึ่งพาแบตเลยด้วยซ้ำ บางคนยังอาจนึกไม่ออกว่า หนึ่งร้อยสิบ เดซิเบลเนี่ยมันคือเท่าไหน ให้ลองนึกภาพง่ายๆก็คือเสียงที่เราคุยกันปกติทั่วไปจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เดซิเบล ถ้าเสียงดังกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบ เดซิเบล หรือประมาณเสียงอุปกรณ์ช่าง หรือเสียงการจราจรหนาแน่นในกรุงเทพ มันก็คือประมาณนั้นนั่นแหละครับ ซึ่งเสียงระดับนี้เนี่ยมันก็เริ่มอันตรายต่อหูแล้ว แล้วเสียงปืนโดยทั่วไปเนี่ยมันดังมากถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าเดซิเบล ลองคิดดูนะครับว่าถ้าเรายิงปืนโดยไม่ใส่เครื่องป้องกันหูเนี่ยมันจะอันตรายแค่ไหน และข้อดีของที่อุดหูตัวนี้ก็คือ แม้มันจะตัดเสียง เราก็ยังได้ยินเสียงรอบๆตัวได้ตามปกติ ใครที่เป็นนักกีฬาและต้องใส่เครื่องป้องกันหูตลอดทั้งวัน ต้องคอยฟังคำสั่งจาก เอส โอ น่าจะชอบครับ แต่แค่นั้นยังไม่พอครับ ที่อุดหู ARC IMPAX Pro ยังสามารถปรับเป็นโหมดตัดเสียงรบกวนได้อีกด้วย เรียกว่า Full Block Mode สามารถกดเปิดปิดฟิลเตอร์ที่หูได้เลยครับ คือมันจะตัดเสียงทั้งหมดไม่ให้ผ่านเข้ารูหูแล้วเลย โหมดนี้จะเหมาะกับการยิงปืนที่มีขนาดกระสุนที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปืนลูกซอง หรือปืนไรเฟิล ห้าจุดห้าหก จุดสามศูนย์แปด ก็ยังไหว หรือเวลาเรายิงในสนาม indoor แล้วเสียงมันสะท้อนดังกว่าปกติเนี่ย โหมดนี้ก็จะช่วยลดเสียงทำให้เรามีสมาธิในการยิงปืนมากขึ้น คนที่ชอบยิงปั้นเอกน่าจะถูกใจครับ แล้วถ้าเทียบกับก่อนหน้านี้ที่ผมใช้หูฟัง Noise Cancelling ในการยิงปืนด้วย การใช้งานมันจะไม่ต่างกันมากครับ คือเราจะสามารถกดที่หูฟังเพื่อเข้าโหมดการตัดเสียงรบกวน พอกดอีกทีมันก็จะดูดเสียงรอบๆเราเข้ามาคล้ายๆกันเลยครับ สามารถป้องกันเสียงปืนได้ หูไม่ดับแน่นอน แต่ปัญหาที่ผมเจอตอนใช้หูฟัง Noise Cancelling ก็คือ เวลายิงปืนแล้วใช้ timer เนี่ย เสียง timer มันจะเป็นเสียงแหลม ซึ่งมันเป็นเสียงย่านกลางไปถึงเสียงย่านแหลม พอหูฟังมัน detect ว่าเสียงมันดังเกินไป มันก็จะตัดย่านนั้นลงมาใช่ไหม ถ้าเกิดว่ามันก็จะลดเสียงย่านนั้นไปทั้งหมดในช่วงระยะเวลาหนึ่งก็คือตัดเสียงลงไปเลย พอไม่มีเสียงดังรบกวน มันก็จะรับเสียงได้ตามปกติ ซึ่งทำให้เกิดอาการคล้ายๆกับหูดับไปประมาณหนึ่งวิ แต่ตัว ARC IMPAX Pro จะไม่เจอปัญหานี้เลย ได้ยินเสียงเกือบเหมือนปกติ จะมีบางย่านเสียงบ้างที่ถูกตัดออกไปเวลาใช้งาน แต่ว่าก็สามารถพูดคุยกันได้ปกติครับ ส่วนตัวแล้วถ้ามองจากการใช้งานจริงในการป้องกันตัว ป้องกันบ้าน พูดตามตรงว่าอาจจะสู้ที่ครอบหูแบบ earmuff ดีๆ ก็ไม่ได้เหมือนกัน เพราะหูฟังเทพๆบางตัว นอกจากมันจะตัดเสียงได้แล้ว ยังสามารถดูดเสียงให้ได้ยินชัดกว่าหูปกติด้วยซ้ำ บางตัวก็สามารถต่ออินเตอร์คอมสื่อสารกันได้ แต่ก็อย่างว่ามันคนละลักษณะการใช้งานกันครับ ถ้าอยู่ในสนามซ้อมแดดร้อนๆวิ่งไปวิ่งมาโดยไม่ต้องกลัวหลุด ไม่ต้องกลัวว่าแบตจะหมด สามารถใส่ได้ทั้งวันโดยไม่อึดอัด ตัว ARC IMPAX Pro ก็ทำได้ดีกว่า เพราะมันถูกออกแบบมาให้เข้ากับรูหูของเราพอดีนั่นเอง จริงๆตัวนี้ผมว่านอกจากใช้ในสนาม หรือใส่ยิงแข่งแบบกีฬาแล้ว มันก็อาจจะเหมาะกับงานสายตรวจหรืองานนอกเครื่องแบบเหมือนกันนะครับ เพราะขนาดมันพกพาง่าย โดยเขาจะแถมกล่องสำหรับเก็บที่อุดหูมาให้เราด้วย เราสามารถใส่ไว้ในกระเป๋า แล้วพกติดตัวไปได้ ถ้าเกิดมีเหตุปะทะขึ้นมาแล้วยังมีเวลาเตรียมตัวเนี่ย เราก็สามารถหยิบขึ้นมาใส่ได้ครับ ย้ำอีกทีนะครับ อันนี้แล้วแต่ความรู้สึกใครความรู้สึกมันว่าชอบหรือไม่ชอบ แล้วแต่สถานการณ์ที่แตกต่างกันไปนะครับ ไม่ได้บอกว่าอันนั้นดีกว่าอันนี้ อันนี้ดีกว่าอันนั้น ไม่มีผิดไม่มีถูกครับ ลองปรับอุปกรณ์ให้เหมาะกับการใช้งานของเราดีที่สุดครับ ทีนี้ผมก็เอาตัว ARC IMPAX Pro มาลองใช้งานสำหรับงานอื่นๆบ้าง เช่น ใส่ทำงานช่างเพื่อป้องกันหู มีการใช้สว่านเจาะ ใส่ออกไปที่มีเสียงดังๆ ไปคอนเสิร์ตไปผับ ที่อุดหูตัวนี้ก็ถือว่าช่วยลดเสียงดังได้ในระดับหนึ่ง แต่อาจจะใช้งานไม่ตรงกับการออกแบบสักเท่าไหร่ มันก็จะมีการตัดย่านเสียงไปบางย่านเสียง ทำให้เราได้ยินเสียงเพี้ยนๆไปบ้าง จริงๆ ARC เขาก็มี earplug สำหรับงานดนตรีงานช่างหรืองานอื่นๆ โดยเฉพาะ รวมไปถึงมีที่อุดหูสำหรับใส่นอน ถ้าใครสนใจที่อุดหูสำหรับยิงปืนตัวนี้หรือหูฟังอื่นๆ ก็ลองแวะไปดูที่หน้าเว็บของ ARC ได้ครับ เขามีอย่างอื่นที่น่าสนใจอีกเพียบเลยครับ